เค
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณแม่ครับ
ค่ะ
สวัสดีผู้ใหญ่ครับ ครับ RAYONG KOI FISH FARM ครับ วันนี้ผมเข้ามาเยี่ยมคุณแม่วารินนะครับ แล้วก็ผู้ใหญ่โซ่นะครับ ตอนนี้เรานั่งกันอยู่ที่คลองสำโรงนะครับ คลองสำโรง อำเภอบางพลีใหญ่นะคุณแม่นะ
อ่า
จังหวัดสมุทรปราการใกล้ๆวัดหลวงพ่อโตนะครับ ซึ่งถ้ากล้องส่ายไปด้านนู้นเนี่ยจะมองเห็นยอดเจดีย์สีทอง วัดหลวงพ่อโตนะครับ ทีนี้ หลักใหญ่ใจความที่เกิดคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ย ก็คือเดิมทีเนี่ยเราเราไม่ได้ตั้งใจที่จะสร้างคลิปนี้ขึ้นมาเลยคุณแม่ แต่เมื่อผมเข้ามาเห็นบรรยากาศ แล้วก็ได้นั่งพูดคุยเรื่องราวเมื่อประมาณสัก สี่สิบ ปี ห้าสิบ ปีที่แล้วตรงนี้จากคุณแม่ที่ได้ได้ถ่ายทอดให้ฟังเนี่ย คือมันเป็นเรื่องราวที่แบบถ้าเพื่อนๆได้ฟังแล้วมันมีความอยากร่วมในสตอรี่นี้มากนะครับคุณแม่ ก็เลยอยากให้คุณแม่ได้ร่วมถ่ายทอด เชิญตากล้องเข้ามาใกล้ๆนิดนึงครับ เดี๋ยวเสียงมันจะเข้าไปไม่ถึงอะเนาะ อ่า คุณแม่ครับสถานที่ตรงนี้ที่เราที่เรานั่งอยู่เนี่ย มันอยู่ชายคลองสำโรงเลยนะ
อ่า
ตากล้องลองลองมองไปที่ที่ตรงนู้นหน่อยครับ ที่เรานั่งอยู่ห่างจากน้ำแค่ประมาณแค่เมตรเดียวนะครับ อ่าอ่าด้านด้านนู้นลองลองสายไปนะครับ คลองสำโรงตรงนี้ยาวตั้งแต่ไหนถึงไหนคุณแม่
บางบ่อ
ปากปากอ่าวไทยเลย
เออสำโรง
สำโรงอะครับ
บางบ่อค่ะสำโรงบางบ่อ
ตั้งแต่สำโรงบางบ่อแล้วแล้วแล้วเรียบย้อนเมื่อเมื่อสักครู่
อ่า ไปไปถึงประตูน้ำบางปะกง
ไปประตูน้ำบางปะกงเลย
ค่ะ
ก็แสดงว่าคลองสำโรงตรงเนี้ยสามารถที่จะสมัยก่อนเนี่ยคุณแม่ใช้เป็นที่
ใช่เป็นเรือสัญจรค่ะสัญจรทางเรือค่ะสัญจรทางเรือ
เรือสัญจรค้าขายได้ด้วย
อ่าค้าขายหาปลา
ครับ
แล้วก็ ก็หลายอย่างที่ที่ตอนสมัยก่อนเนี่ยไปวัดหลวงพ่อโสธรเนี่ยก็ไปทางเรือ
ครับ ครับ เมื่อก่อนเนี่ยคุณแม่เนี่ยสิ่งเก่าๆพวกเนี้ยที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย ผู้ใหญ่เอาผู้ใหญ่มั่งกี่ปีแล้วเนี่ย เสาต้นนี้กี่ปีแล้วเนี่ยกับ
โอ้ยน่าจะ เกินสามสิบอะครับ
สี่ห้า
เกินสามสิบปีนะเพื่อนๆรวมถึงตรงเทเลสเนี่ยถ้าสมัยก่อนก็ตรงนี้ก็จะเป็นโป๊ะเป็นโป๊ะไม่มีโป๊ะไหม
แม่เป็นสะพาน
ไม่ก็เป็น
เป็น
เนี่ย
เป็น
สะพานนะครับ
อ่า
ก็คือจะมี เมื่อก่อนเนี่ยคุณแม่ทำทำอะไรบ้างในคุณแม่ตรงเนี้ยคือคือเพื่อนๆอย่างเงี้ยนะครับ เรื่องราวตรงนี้มันเยอะมากเมื่อสักครู่ที่ผมคุยกับคุณแม่มันมันถึงสื่อมาถึงคลิปนี้ได้นะครับ ก็คือ เมื่อก่อนคุณแม่บอกว่าตรงนี้เคยตั้งแต่
ขายน้ำมัน
ขายน้ำมัน มีอะไรแก๊ส
ขายน้ำมันขายแก๊ส
ขายแก๊ส
ขายอุปกรณ์ไฟฟ้าอุปกรณ์ประปา
อุป อุปกรณ์ไฟฟ้า อุปกรณ์ประปาเพื่อนๆฟังไม่ผิดนะ นี่คือเหตุการณ์เมื่อประมาณ สี่สิบปีที่แล้ว
สี่สิบกว่า
สี่สิบถึงห้าสิบ ปีที่แล้วตั้งแต่ผู้ใหญ่โซ่
เตา ยังไม่เกิด
ยังไม่เกิดเลยนะครับ
เตาแก๊ส
จนกระทั่งตอนนี้ผู้ใหญ่โซ่มีตากล้องครับสายไปนู่นนะครับ คนที่ไม่ไม่ค่อยดื้อทั้งสองคนเลยนู่น ตั้งแต่ผู้ใหญ่โซ่ยังไม่เกิด จนกระทั่งผู้ใหญ่โซ่มีทายาทให้คุณแม่ มันเป็นเรื่องราวที่แบบ จุดนี้ผมบอกได้เลยว่ามันมันมันจะเป็นคลิปประกายแรกที่เมื่อสักครู่ผมได้ร่วมพูดคุยกับคุณแม่ว่าเราอยากจะเห็นอะไรตรงนี้ คือโดยโดยส่วนตัวของผมเนี่ย ผมอยากจะเห็นเรื่องราวที่ที่คุณแม่บันทึกไว้ใน story เพียงเพียงคนเดียวเนี่ย เรื่องราวของลูกๆ เรื่องราวของคุณปู่ย่าตายายตรงเนี้ยนะครับ เพื่อนๆมาร่วมติดตามกันว่า คุณแม่จะฟื้นตรงนั้นขึ้นมาให้พวกเราได้ร่วมเห็นกันยังไงนะครับ ขายแก๊สขายอุปกรณ์ไฟฟ้า ขายน้ำมัน
อืม
ทุกอย่างเลยอยู่ตรงนี้
ขายทุกอย่าง
แล้วเมื่อก่อนคุณแม่บอกว่า คิดแล้วก็ทำทำเองด้วย
ค่ะทำด้วยตัวเองค่ะก็
ขายแก๊สยังไงคุณแม่ เอาไปเอาไปส่งเอง
ขายขายแก๊สเนี่ยก็ไปส่งเอง
ครับ
เอ่อถ้ามาทางเรือเราก็ขายทางหน้าบ้าน
ครับ
แล้วเราก็ออกไปส่งเอ่อโดยจักรยานรถจักรยานจักรยานเอ่อถีบ
จักรยานปั่นเนี่ยครับ
อ่าจักรยานจักรยาน
ผู้หญิง
ผู้หญิง
นะครับเพื่อนๆนึกสภาพถังแก๊สนะครับ
ค่ะ
ผมผม
วางวางอยู่บน
สิบห้าโล
ผมผม
จักรยานค่ะ
สิบห้ากิโล เอาขึ้นด้านหลังของจักรยานสำหรับคนนั่งซ้อน แล้วก็ปั่นคุณแม่ นึกสภาพคุณแม่นะครับ ตอนยังเป็นสาวสวยอยู่นะครับ คือปั่นตอนนั้นตอนนั้นโซ่ยังไม่เกิดผู้ใหญ่ยังไม่เกิด
ยังค่ะยังยัง
อืมโหทำมาเป็นอะไรที่แบบ เพราะนั้นแล้ว บริเวณตรงนี้จะปล่อยให้เป็นแบบนี้ไม่ได้ ตอนนี้เขาหลับอยู่นะเขาหลับไหลอยู่นะครับ ผมก็เฝ้าเฝ้ามองผมชอบเรื่องราวพวกนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่อัมพวาหรือที่คลองดำเนินสะดวกต่างๆ ตรงนี้คือผมไปมาทุกที่ ซึ่งตรงนี้ก็ก็สามารถเป็นแบบนั้นได้เหมือนกันและและก็เคยเป็นมาตั้งแต่ สี่สิบห้าสิบ ปีก่อน เพียงแต่ว่าด้วยด้วยด้วยเวลาที่มันผ่านมาเนี่ย สนามบินเกิดเอ่ออะไรนะคุณแม่ ทางถนนตัดผ่านคนใช้รถมากขึ้น เรือที่เคยสัญจรก็ลดลง ถูกไหมผู้ใหญ่
ห้างสรรพสินค้าเกิด
ครับ
ห้างเกิด
ทุกอย่างเปลี่ยนไป ก็ก็ การปรับกลยุทธ์ของการตลาดมันก็เปลี่ยนไปเนาะ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็ก็เริ่มเข้าไปสู่บนถนนทางบกมากกว่าทางน้ำ อ่าทีนี้เพื่อนๆจินตนาการร่วมกันนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าตรงนี้เนี่ย มันถูกรื้อฟื้น ขึ้นมาแล้วเป็นสถานที่ เฉพาะผมมั่นใจว่าตรงนี้จะเป็น signature อีกที่หนึ่งนะครับ ให้ทุกคนได้มาร่วมทบทวนเหตุการณ์เรื่องราวเก่าๆกับคุณแม่ เพราะตอนนี้คุณแม่เป็นคนบันทึก story ทุกทุกอย่างไว้กับกับท่านเพียงเพียงคนเดียวนะครับ ผู้ใหญ่ครับคุณแม่ครับ เราจะได้เห็นภาพตรงนี้ร่วมกัน เนาะ อ่ะคุณแม่พยักหน้าถือว่ารับปากแล้ว
เรือมา
อ่าตอนนี้เรือมาพอดีผมจะเป็นโอกาสดีนะตากล้องครับ อ่าดูนะครับ อันนี้ไม่ได้แข่งกับใครนะครับ แต่เร็วมากเนี่ยเพื่อนๆอยากนั่งเรือบรรยากาศแบบนี้ไหมครับ ดูนะครับไปนู่นแล้วครับ คุณแม่ครับ
สร้างบรรยากาศ
คุณแม่ครับ ถ้าเกิดตอนที่เราทำตรงนี้กันแล้วเนี่ยเรือที่รับผู้โดยสารมาลงเนี่ยคุณแม่จะเร็วแบบนี้ไหม
ไม่เร็วค่ะ
ไม่ไม่เร็วแบบนี้นะอันนี้คือเรือเรือเร็วนะครับผู้ใหญ่โซ่ได้ได้เตรียมเพื่อเข้าคลิปของเราไว้ใช่ไหมครับผู้ใหญ่
เตรียมมาเมื่อกี้เลย
เตรียมมาเมื่อกี้เลยครับเข้าบรรยากาศเดี๋ยวสักพักครับพอเรา นั่งคุยตรงนี้แล้วเดี๋ยวผู้ใหญ่จะพาล่องเรือนะครับไปดูไปดูอะไรผู้ใหญ่
ไปดูบรรยากาศการใช้ชีวิต
การใช้ชีวิตวิถีชีวิตนะครับทุกวันนี้คลองเขาก็ยังอยู่เราก็ยังอยู่เพียงแต่ว่ารูปแบบการดำเนินชีวิตเริ่มเปลี่ยนไปตามตามยุคตามสมัยนะครับ อ่าคุณแม่ครับ อยากให้คุณแม่คุยอะไรกับเพื่อนๆน้องๆหน่อยครับว่า เมื่อมีโอกาสมานั่งตรงนี้ได้พูดคุยเรื่องราวเก่าๆเนี่ยความรู้สึกเป็นไงคุณแม่อบอุ่นไหมมันยังอบอวลอยู่
ก็มันก็ยังติดติดตาตึงใจอยู่นะคะว่า เมื่อก่อนเนี่ยเอ่อเราเนี่ยทำมาหากินง่าย
ครับ
ไม่คู่แข่งน้อย
ครับ
แต่ว่าพอสมัยนี้เนี่ยคู่แข่งมีมากมาย
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยเอ่อทำอะไรก็เป็นเงิน
ครับ
ทำอะไรเป็นเงินเป็นทอง
ครับ
ขายขายดีเช้าขึ้นมาเนี่ยเรือเรือเนี่ยเต็ม
ครับ
เต็มแพเนี่ยค่ะ
ครับ
ก็จะมาจอดเรียง
ครับครับ
ซื้อน้ำมันเราไปแล้วก็ไปทำมาหากินไปหาปลาหาอะไร
ครับ
แล้วเราก็ ก็ทำด้วยตัวเองนะ
ครับ
เอ่อไม่มีลูกจ้าง
ครับ
จนเพื่อนที่มาส่งน้ำมันเนี่ย คุณจะทำอยู่อย่างนี้เหรอ
ครับ
คุณจะไม่ไม่ขยายไม่มีเด็กไม่มีอะไรเนี่ยคุณจะทำเองเหรอ
ครับ
จนจนเรามีเด็ก
ครับ
เราก็จ้างเด็กมาอะไรมาเพื่อนก็บอกว่าเออมันต้องอย่างนี้มันถึงจะได้เอ่อก้าวออกไปไกลๆอีกอะไรอย่างเงี้ย
สามารถตอบสนองความต้องการของผู้ที่ผู้บริโภคอุปโภคในละแวกนี้ด้วยนะครับนั่นคือการการการขยายกิจการเริ่มเริ่มโตขึ้นรวมถึงทางผู้ใหญ่ก็เริ่มเริ่มจากเด็กก็เริ่มโตก็ช่วยงานที่ที่บ้าน
เขาก็ช่วยเขาก็ช่วยทั้งสองสองคนพี่น้องอ่ะ ก็ พอกลับมาจากโรงเรียนต้องมาแล้วหมุนน้ำมัน
ครับ
ให้เครื่องหมุนหมุน
ครับครับ
หมุนน้ำมันแล้วก็ขายในเรือเนี่ยพอเย็นๆก็ขายกันจนถึงทุ่มหนึ่งอ่ะ
ครับ ครับ
เลิกประมาณนั้นนะคะ
นี่คือเรื่องราวดีๆเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะครับแค่เรื่องเดียวนะเรื่องแค่เรื่องขายน้ำมันขายแก๊สนะครับจริงๆเรื่องราวตั้งสี่สิบห้าสิบปีเนี่ยมี story อะไรที่มากมายเยอะมาก เราไม่สามารถที่จะออกในคลิปเดียวจบเพราะนั้นแล้วเมื่อเกิดบรรยากาศตรงนี้ขึ้นมาใหม่อีกครั้งเนี่ยผมมั่นใจว่าวันที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก็จะมีคลิปแบบนี้ตามออกมาอีกเดี๋ยวฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะครับคือผมอยากเห็นภาพบรรยากาศที่คุณแม่มีเก็บอยู่คนเดียวออกมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้รับรู้ผมมั่นใจว่าหลายคนชอบในส่วนของเรื่องราวที่เป็นเขาเรียกอะไรคุณประวัติศาสตร์เนาะประวัติศาสตร์อีกที่หนึ่งของตรงนี้ของของชาวบางพลีเนาะเพราะนั้นแล้วคลิปนี้มันจะยาวกว่านี้แล้วพอผมไปลงบน YouTube หรืออะไรแล้วมันมันจะยากนิดนึงก็อาจจะขอจบคลิปนี้เป็นฉบับย่อนะคุณแม่นะเป็นเพียงฉบับย่อแล้วเรามาดูกันว่าเราจะมาต่อคลิปอะไรกันยังไงแบบไหนคลิปดีๆครับที่ อำเภอบางพลีใหญ่นะครับ
บางพีบางพีครับบางพี
อำเภอบางพลีตำบลบางพลีนะครับใกล้วัดหลวงพ่อโตนะครับที่
ตำบลบางพลีอำเภอบางพลีค่ะ
WARIN KOI HOUSE นะครับต้องขอบคุณผู้ใหญ่โซ่และคุณแม่วรินด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกท่านครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับ